นะครับในข้อที่สามนะครับต้องการแบ่งคนงานนะครับก็มีคนงานชาย ที่เป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน คนงานที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิง หนึ่งร้อยแปดคน แล้วก็คนงานที่เป็นเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนะครับ ต้องการแบ่งเป็นกลุ่มๆแต่ละกลุ่มมีจำนวนคนเท่ากัน และมีจำนวนคนในแต่ละกลุ่มมากที่สุดโดยไม่ปะปนกัน ไม่ใช่กลุ่มนี้มีทั้ง ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่ผู้หญิงแล้วก็เด็กอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ กลุ่มไหน เป็นเอ่อถ้าเราเห็นชายผู้ใหญ่ เราต้องไม่เห็นคนประเภทอื่นเลยต้องไม่เห็นเด็กต้องไม่เห็นผู้ใหญ่ผู้หญิงเลย กลุ่มไหนเรามองไปเห็นเด็กปุ๊บ กลุ่มนั้นต้องเด็กทั้งหมด เห็นไหมครับเออไม่ปะปนกันเนี่ยนะไม่ปะปนกัน จะแบ่งได้อย่างมากที่สุดกลุ่มละกี่คนแล้วแบ่งได้กี่กลุ่ม โอเคนี่ก็โจทย์แบ่งของนะครับโจทย์แบ่งของลูกต้อง รู้ก่อนเฮ้ยแบ่งของไม่ใช้หอรมอแน่นอนเลย ต้องหาค่าที่ใช้แบ่งโดยหอรมอนะครับอ่ะ ค่าที่ใช้แบ่งนะครับเขาสั่งให้แบ่งแต่เขาไม่ได้บอกค่าที่ใช้แบ่งมา งั้นหาค่าที่ใช้แบ่งโดยหอรมอครับ ทีนี้ต้องรู้ว่าหอรมอที่ได้จะไปเป็นเรื่องอะไร จะไปเป็นจำนวนกลุ่ม หรือจะไปเป็นเรื่องอะไร ลูกก็ต้องอ่านและจับใจความให้ได้ อ่านและจับใจความให้ได้ว่าเขาต้องการให้อะไรมากที่สุด หอรมอจะเป็นสิ่งนั้น ดูซิเขาต้องการอะไรมากที่สุด
ในแต่ละกลุ่ม
อืม อืม จำนวนคนในแต่ละกลุ่มต้องมากที่สุด งั้นหอรมอก็ต้องมาเป็นเรื่องนี้แหละ เพราะฉะนั้นหอรมอจะเป็นตรงนี้แหละ ต้องการให้จำนวนคนในแต่ละกลุ่มมากที่สุด จำนวนคนในแต่ละกลุ่มที่ต้องเท่าๆกันเนี่ยต้องเป็นค่าที่มากที่สุด งั้นหอรมอก็จะเป็นจำนวนคนในแต่ละกลุ่ม งั้นเอาจำนวนคนแต่ละประเภทนะครับ ชายหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หญิงหนึ่งร้อยแปดเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบหกเอาไปหาหอรมอ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือ จำนวนคนในแต่ละกลุ่มครับ เพราะตอนนี้หอรมอจะเป็นจำนวนคนในแต่ละกลุ่ม เช่นกันบางทีโจทย์เขาก็หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการใช้คำว่ามากที่สุด เขาก็จะพูดอ้อมๆลูกลองนึกสิถ้าเขาไม่ใช้คำนี้เขาสามารถจะใช้คำนั้นได้ ให้แต่ต้องความหมายเดียวกันอยู่แต่ต้องความหมายเดียวกัน และให้มีจำนวนกลุ่ม เป็นยังไง ถ้าคนในแต่ละกลุ่มมันเยอะ จากคนใส่แต่ละกลุ่มเยอะๆจำนวนกลุ่มที่ได้มันจะมากหรือมันจะน้อย เออ นะ ถ้าแต่ละกลุ่มเราใส่กลุ่มละสองคนสองคนสองคนจำนวนกลุ่มมันก็เยอะ แต่ถ้าแต่ละกลุ่มเราใส่คนเข้าไปยี่สิบคนยี่สิบคนยี่สิบคนจำนวนกลุ่มมันก็ต้องน้อยลงไหม น้อยกว่าน้อยกว่ากลุ่มละสองคนไหมเออ งั้นถ้าจำนวนในเอ่อถ้าจำนวนคนในแต่ละกลุ่มมันเยอะมันจะทำให้จำนวนกลุ่มที่ได้มันน้อย ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ใช้คำนี้เขาก็จะไปใช้คำว่าโดยให้จำนวนกลุ่มน้อยที่สุด เขาเลี่ยงไปใช้คำนี้ได้ งั้นตรงนี้จำไม่ได้เขาเลี่ยงไปใช้คำนี้ได้นะ และจำนวนกลุ่มน้อยที่สุดนั่นแหละครับลูกก็ต้องคิดกลับมาเอ๊ะจำนวนกลุ่มจะน้อย มันก็ต้องเกิดจากการที่ แต่ละกลุ่มแบ่งคนใส่เข้าไปเยอะๆ เออ นะครับ นึกภาพเนี่ยหกสิบคน ถ้าลูกให้แต่ละคนเออขอโทษถ้าลูกให้แต่ละกลุ่ม มีกลุ่มละสองคน สองคนลูกจะได้สามสิบกลุ่มใช่ไหม ถ้าลูกให้แต่ละกลุ่มมีสามคน จำนวนกลุ่มก็จะลดลงเห็นไหมครับ เป็นยี่สิบกลุ่มแล้ว ถ้าลูกให้หนึ่งกลุ่มมีหกคนจำนวนกลุ่มมันก็จะลดลงอีก เหลือสิบกลุ่ม เออถ้าลูกให้หนึ่งกลุ่มคือสิบสองคนลูกก็จะได้แค่ห้ากลุ่ม สังเกตไหมลูก เมื่อจำนวนคนในกลุ่มมันเยอะจำนวนกลุ่มมันจะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่าที่ใช้แบ่งมันเยอะจำนวนคนในแต่ละกลุ่มมันเยอะจำนวนกลุ่มมันก็จะน้อย นั่นแหละครับ ดังนั้นถ้าเขาไม่ใช้คำนี้เขาก็จะไปใช้คำว่าโดยให้จำนวนกลุ่มน้อยที่สุดนะครับ เออความหมายเดียวกันนะลูก ถ้าเขาจะเลี่ยงเขาก็จะเลี่ยงไปใช้คำว่า จำนวนกลุ่ม น้อยที่สุด มันมีเหตุมีผลของมันนะไม่ใช่ว่าให้คุณจำ แบบไม่มีเหตุผล พอนึกออกไหมลูก งงป่ะไม่งงนะโอเคอ่ะ งั้นเอาไปหา หอรมอกันนะ ผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก ผู้ชายมีร้อยสี่สิบสี่คน ผู้หญิงมีร้อยแปดคนเด็กมีร้อยยี่สิบหกคน เหมือนเมื่อกี้บวกเลขโดด ดูลองบวกดูเก้าเลยเนี่ย หนึ่งบวกสี่บวกสี่ก็เก้าใช่ไหม เออ ร้อยแปดหนึ่งบวกศูนย์บวกแปดก็เก้าหนึ่งบวกสองบวกหกก็เก้า หรือว่าลูกอาจจะมองว่าเออเป็นเลขคู่เอาแม่สองก่อนอ่ะก็ได้เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสี่ หกสิบสามเจ็ดพอมาถึงตรงเนี้ย ลูกต้องมองออกแล้วเลขแม่อะไรครับเนี่ย เลขแม่อะไรออกลูก แม่เก้า สองได้ไงลูกนี่ตัวนี้หกสิบสามมันไม่ใช่เลขคู่ โอเคโอเค อ่ะเก้าแปดเก้าหกเก้าเจ็ด อ่ะงั้นหอรมอออกมาแล้วเนาะ อ่ะหอรมอ จึงเท่ากับสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด ดังนั้น ตอนนี้จำนวนคนในแต่ละกลุ่มคือหอรมอเนาะ ดังนั้น จำนวนคนในแต่ละกลุ่ม ก็จะเท่ากับหอรมอ ก็จะเท่ากับสิบแปดคน กลุ่มละสิบแปดคน อยากรู้ว่าแบ่งได้กี่กลุ่มผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายก็ต้องจากจำนวนผู้ชายมีร้อยสี่สิบสี่คน หารด้วยสิบแปดเพราะว่าจะเราจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสิบแปดคนใช่ไหมครับเออ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยลูกจิบตรงนี้มาเลยครับ แปด เพราะร้อยสี่สิบสี่หารด้วยสองเสร็จแล้วซ้ำด้วยการหารด้วยเก้ามันคือการหารด้วยสิบแปดนั่นเอง เออ งงๆไหมครับ เออสองคูณเก้ามันคือสิบแปดดังนั้นการหารด้วยสองแล้วซ้ำด้วยเก้ามันคือการหารด้วยสิบแปดแล้วครับตรงนี้คือผลหารที่เกิดจากร้อยสี่สิบสี่หารสิบแปดเราเลยไม่ต้องเสียเวลาคำนวณ นะครับจำนวนกลุ่มของผู้ชายก็จะเป็น แปด จำนวนกลุ่มของผู้หญิง หกกลุ่ม จำนวนกลุ่มของเด็ก เจ็ดกลุ่ม ดังนั้นจำนวนกลุ่มทั้งหมดก็แปดหกบวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดกลุ่ม นะว่าจะเข้าใจไอ้โจทย์แบ่งของนี้แล้วเนาะ แบ่งของประเภทแรกแบ่งของแบบแยกไม่ปะปนกัน แยกชนิดไม่ปะปนกัน